สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ผัดซีอิ๊วเส้นเล็กนะครับ เพื่อนๆคนไหนทานแต่เส้นใหญ่ก็ลองเปลี่ยนมาเส้นเล็กกันดูได้นะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นเส้นเล็ก แล้วก็ไข่ไก่นะครับ กระเทียมแล้วก็สับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมูชิ้นนะครับ แล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคะน้านะครับ ผมก็ใช้เป็นคะน้าส่วนยอดนะครับ ล้างผักให้สะอาดนะครับ แล้วก็ หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปครับ ไปลงมือทำกันเลย อย่างแรกเราจะมาตั้งน้ำร้อนก่อนนะครับ น้ำร้อนของเราพอน้ำร้อนแล้ว เราก็นำเส้นเล็กของเราไปลวกก่อนเลย พอเราลวกเส้นจนสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเส้นเล็กของเราไปพักในตะกร้าเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะครับ จะมาผัดกระเทียมกันต่อเลย นำกระเทียมลงไปผัดจนกระเทียมเหลืองหอมเลยนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยหมูชิ้นที่เราหั่นไว้นะครับ ผัดจนหมูสุกครับ เมื่อหมูของเราสุกแล้ว เราก็ตามด้วย ผักคะน้าที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ ตามด้วยเส้นเล็กของเรานะครับ เราก็จะยีเส้นเล็กของเราออกก่อนนะครับ ยีให้กระจายตัวออกจากกันนะครับ น้ำมันที่เราผัดกับหมูกับกระเทียมที่เราเจียวกันไว้นะครับ มันก็จะช่วยให้เส้นได้แยกตัวกันง่ายขึ้นด้วยนะครับ เส้นก็พอแยกตัวกันแล้วนะครับ เราก็มาปรุงกันเลย เริ่มด้วยซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ซอสหอยครับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสสักเล็กน้อยครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นเราก็ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะ เราก็ยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ คือใส่ไข่ เราก็จะผัดให้ส่วนผสมตรงนี้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่กันทีหลังนะครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างลงตัวแล้วก็เข้ากันดีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ลงไปเลยครับ สองฟอง เราก็จะขยี้ไข่สักเล็กน้อยนะครับ พอให้ไข่มัน สุกขึ้นนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็นำเส้นที่เราผัดไว้มาคลุกเคล้ากับไข่ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองทำอยากลองมาเปลี่ยนเป็นเส้นเล็ก ก็อร่อยไม่แพ้เส้นใหญ่เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเส้นเล็กอยู่แล้วก็ลองเปลี่ยนเมนูมาทำเป็นผัดซีอิ๊วแบบนี้ดูได้นะครับ และเมนูนี้ก็ฝากเพื่อนๆให้ลองไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่เมนูหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ